ยุคประยุทธ์ใครเสพยามาเสพกัญชากันตามสบายเอากันให้ตายเดี๋ยวนี้ราคายามาถูกหนักหน้าซอหาง่ายได้มีกันทั่วเมือง มีคนเอามาขายคนสูบได้คนขายร่ำรวยสวยกันจริงๆปิดกั้นมานานเต็มที่เดี๋ยวนี้มีเสพมากมายยามาที่ว่าฆ่าคนทั่วตำบลมีขายทั่วไทยยามาใครเสพใครร้อนที่แน่นอนเห็นว่ามากมายเป็นกันจริงๆยุคนี้มันแปลกนักหนาปลูกกัญชาไม่ผิดกฎหมายกัญชาใครเสพใครกินอนุทินบอกไม่เป็นไร ต้องรัฐบาลชุดนี้ใครเสพใครที่ไม่ผิดกฎหมายนี่แหละปฏิรูปเมืองไทยนี่แหละปฏิรูปเมืองไทยสะใจสลิ่มทุกคน ว่าไงนายเทพเอ้ย